นั้นเพื่อนตั้งให้หมดเลยแม้กระทั่งชื่อไก่ฟ้าไก่ฟ้าทำงานอยู่โรงพยาบาล โอ้ยห้าห้านาทีแล้วเหรอขอโทษนะคะเอาไว้เล่าต่อ ไก่ฟ้าไม่อยากเกินไปมากกว่านี้เพื่อนๆจะรำคาญขอโทษนะคะไปนะเป็นคือ หมู แต่เพื่อนหลายคนเรียกหมูไก่ฟ้ามีชื่อชื่อเยอะมากเลยแต่ส่วนมากเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้ เราพอมาทำงานมาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่ชื่อจริงไม่เหมือนนะนี่เขาเป็นผู้ชายพอตอนมาทำงานแต่ชื่อเล่นเหมือนกัน นะตั้งแต่บอกแล้วตั้งแต่เรียนชั้นประถมมันมีชื่อเหมือนกับเพื่อนนะ แต่อย่ารู้เลยฮะว่าชื่ออะไร ความคิดที่ว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง กลัวว่าชื่อเล่นคือ หมู แต่เพื่อนหลายคนเรียกหมูไก่ฟ้ามีชื่อชื่อเยอะมากเลยแต่ส่วนมากเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้นะ วิชุรดา เพื่อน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 เก่าๆในเฟซนะคะจะรู้จักดีว่าเออ ประจุไฟฟ้า สายไฟฟ้า หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวกับไฟไฟนี่นะ มันก็จะร้อนๆนะ แต่จริง <laughs> ตัวจริงไม่ร้อนนะคะสบายๆอบอุ่น ถึงคราวอ่ะ ยมพบาลจะมาเอาผิดตัวไหม แหมไก่ฟ้าคิดไปถึงนู่นนะ ดาวอังคารทั้งทั้งเรื่องยังไม่เกิด เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะทราบกันแล้วเพราะว่าไก่ฟ้าได้บอกไปแล้วเนาะ วันนี้ก็มาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อยืนด้วยกันที่อยู่ตรงนั้นเขาเขาเขามึงถ้าเขาจะเรียกชื่อเล่นเขาก็จะเรียกหาโม เราก็จะรู้กันว่าไอ้นะฉันจะต้องไปเปลี่ยนชื่อนะยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะ ฉันจะต้องเปลี่ยนชื่อแน่นอนเลย ฉันจะไม่ต้องฉันจะไม่ชื่อนี้หรอกเพราะอะไรรู้ปะ ไปชื่อซ้ำหมูหามูหามูนี่เพื่อนสนิทจะเรียกเพื่อนรักกันอะไรเงี้ยค่ะจะเรียกหามูหามูเพราะว่าสาเหตุที่มาจากชื่อนี้เอาเรามา ย้อนกลับอย่าคิดซีเรียสมากฉันก็นึกถึงยมพบาลเลยแหละว่าถ้าวันใดเธอมาผิดตัวฉันซวยแน่ <laughs> พูดไม่เพราะขอโทษด้วยขอประทานอภัยเอะวิชุลดา วิชาลดุเป็นไงเพราะไหม เพื่อนคนนี้เขาก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้วฮะเขาน่ารักมากเขาชอบทุกวันเพื่อนทั้งชื่อจริงชื่อเล่นเลยนะคะ พอมาทำงาน พอเรียนจบมามาทำงานนะก็มาอยู่ทำงานมาเจอเพื่อนอีกคนมาเรื่องชื่อเนี่ย วกไปวนมามาเรื่องชื่อ นะคะนามเดิมเลยนะคะชื่อจริงเลยฮะ ชื่ออะไรเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อนึกออกแล้ว วิชุรดา วิชาลดุเป็นไงเพราะไหม เพื่อนคนนี้เขาก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้วฮะ เขาน่ารักมากเขาชอบทุกวันเช่นคือ หมู แต่เพื่อนหลายคนเรียกหมูไก่ฟ้ามีชื่อชื่อเยอะมากเลยแต่ส่วนมากเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้นะเช่นคือ หมู แต่เพื่อนหลายคนเรียกหมูไก่ฟ้ามีชื่อชื่อเยอะมากเลยแต่ส่วนมากเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้นะไอ้นะคะ บางครั้งมันก็ต้องมีหลุดบ้างแหละถ้าเรื่องขำๆตลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนามเดิมเลยนะคะชื่อจริงเลยนะคะ ชื่ออะไรเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อนึกออกแล้ว ไอ้นะคะ บางครั้งมันก็ต้องมีหลุดบ้างแหละถ้าเรื่องขำๆตลกอะไรอย่างเงี้ยวิชุรดาค่ะ วิชุรดาผู้ซึ่งแปลว่าแบบไม่ต้องหันมาอะไรเงี้ยก็จะเรียกหมูหมูนะ หมูหญิงหมูชายก็เป็นหมูไปซะแล้ววิชุรดาก็จะเป็นบางคนเพื่อนที่มาเรื่องชื่อเนี่ย วกไปวนมามาเรื่องชื่อ วิชุรดา วิชาลดุเป็นไงเพราะไหม เพื่อนคนนี้เขาก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้วฮะ เขาน่ารักมากเขาชอบทุกวันเช้ายาวนะคะมารายงานตัวนะคะกับท่านประธาน ซี อี โอ ของบริษัทด้วยนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะไก่ฟ้าเคยแนะนำเป็นคือ หมู แต่เพื่อนหลายคนเรียกหมูไก่ฟ้ามีชื่อชื่อเยอะมากเลยแต่ส่วนมากเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้นะ วิชุรดา เพื่อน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 เก่าๆในเฟซนะคะจะรู้จักดีว่าเออ กับเพื่อนน่ะทั้งชื่อจริงชื่อเล่นน่ะถึงเวลายมพบาลน่ะตรงนี้เรื่องตลกตลกนะเล่ากันแต่แต่เรื่องจริงที่ไก่ฟ้าคิดอยู่อ่ะกลัวเด้ เอามาก็จะเข้าเวร ทำงานพร้อมกันเข้าเวรก็จะเรียกวิชาลดุ ส่วนเพื่อนที่สนิทอีกคนหนึ่งเพื่อนๆกันนะ ที่เกี่ยวกับไฟไฟนี่นะ มันก็จะร้อนๆนะ แต่จริง <laughs> ตัวจริงไม่ร้อนนะคะสบายๆอบอุ่น เอามาก็จะเข้าเวร ทำงานพร้อมกันเข้าเวรก็จะเรียกวิชาลดุ ส่วนเพื่อนที่สนิทอีกคนหนึ่งเพื่อนๆกันนะ ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยมาคิดนะตอนนั้นน่ะกะว่าถ้าอายุยี่สิบมันเล่นก็เหมือนกันชื่อจริงก็เหมือนกันแล้วคุณว่าไหม คนเราเชื่อเรื่องยมพบาล ว่าสักวันหนึ่งถ้าถึงคราว กับเพื่อนน่ะทั้งชื่อจริงชื่อเล่นน่ะถึงเวลายมพบาลน่ะตรงนี้เรื่องตลกตลกนะเล่ากันแต่แต่เรื่องจริงที่ไก่ฟ้าคิดอยู่อ่ะกลัวเด้ ยันตัวตนนะนะใส่แว่น ถอดแว่น เอามาก็จะเข้าเวร ทำงานพร้อมกันเข้าเวรเขาจะเรียกวิชาลดุ ส่วนเพื่อนที่สนิทอีกคนหนึ่งเพื่อนๆกันนะ อย่าคิดซีเรียสมากฉันก็นึกถึงยมพบาลเลยแหละว่าถ้าวันใดเธอมาผิดตัวฉันซวยแน่ <laughs> พูดไม่เพราะขอโทษด้วยขอประทานอภัย เอ ไอ นะคะ บางครั้งมันก็ต้องมีหลุดบ้างแหละถ้าเรื่องขำๆตลกอะไรอย่างเงี้ยวิชุรดาค่ะ วิชุรดาผู้ซึ่งแปลว่าแสดงว่าเราแก่แล้วเนาะ การไปขุดเรื่องอดีตมาเล่าเนี่ยคือแก่นะคนเราต้องมีชื่อหลายชื่อเชื่อไหมไม่ใช่เฉพาะไก่ฟ้าหรอกแต่นี่ไก่ฟ้าไม่ได้เปลี่ยนเองนะไอ้ตรงเนี้ย เพื่อนก็จะตั้งฉายาว่าคือจะให้แปลกไปไม่ให้ซ้ำเวลาเรียกจะได้นึง แต่ตอนเรียนชั้นประถมเนี่ยเพื่อนคนนี้จะเป็นผู้หญิงชื่อจริงชื่อชื่อจริงชื่อเล่นเหมือนกันคือชื่อหมูก็ชื่อจริงก็เหมือนกัน แปลกเนาะคนเอามาก็จะเข้าเวร ทำงานพร้อมกันเข้าเวรเขาจะเรียกวิชาลดุ ส่วนเพื่อนที่สนิทอีกคนหนึ่งเพื่อนๆกันนะ ถึงข่าวอ่ะ ยมพบาลจะมาเอาผิดตัวไหม แหมไก่ฟ้าคิดไปถึงนู่นนะ ดาวอังคารทั้งทั้งเรื่องยังไม่เกิดวิชุรดา วิชาลดุเป็นไงเพราะไหม เพื่อนคนนี้เขาก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้วฮะ เขาน่ารักมากเขาชอบทุกวันเช้าก็เลยเอาเรื่องนี้มาคิดนะตอนนั้นน่ะกะว่าถ้าอายุยี่สิบมันกับเพื่อนน่ะทั้งชื่อจริงชื่อเล่นน่ะถึงเวลายมพบาลน่ะตรงนี้เรื่องตลกตลกนะเล่ากันแต่แต่เรื่องจริงที่ไก่ฟ้าคิดอยู่อ่ะกลัวเด้ ชื่อเล่นชื่ออะไรเงี้ยไปเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวตอนชื่อจริงอ่ะ ตอนโตแล้วยี่สิบเอ็ดนะไปเปลี่ยนชื่อ เพราะกลัวไง เนี่ยเปลี่ยนแค่ชื่อเดียวเนี่ยกับเพื่อนน่ะทั้งชื่อจริงชื่อเล่นน่ะถึงเวลายมพบาลน่ะตรงนี้เรื่องตลกตลกนะเล่ากันแต่แต่เรื่องจริงที่ไก่ฟ้าคิดอยู่อ่ะกลัวเด้ ตัวเองไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะนานมากและหลายเดือนแล้วว่า คราวนี้มาเอาจริงเอาจังสักทีนะคะไก่ฟ้ามีนามเดิมวิชุรดา เป็นคนแบบไหน วิชุรดา บางคนเรียกเอ่อมีชื่อเล่นไม่ใช่ไก่ฟ้านะคะ ชื่อเล่นนะคะ บางครั้งมันก็ต้องมีหลุดบ้างแหละถ้าเรื่องขำๆตลกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงเวลาของฉันนะถ้าเกิดมาเอาผิดตัวฉันไม่ซวยเหรอ เนาะอะไรขำๆนะโจ๊กคุยโจ๊กโจ๊กขำๆไปหนึ่งแต่ตอนเรียนชั้นประถมเนี่ยเพื่อนคนนี้จะเป็นผู้หญิงชื่อจริงชื่อชื่อจริงชื่อเล่นเหมือนกันคือชื่อหมูก็ชื่อจริงก็เหมือนกันแปลกเนาะคนเล่นคือ หมู แต่เพื่อนหลายคนเรียกหมูไก่ฟ้ามีชื่อชื่อเยอะมากเลยแต่ส่วนมากเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้นะ วิชุรดา เป็นคนแบบไหน วิชุลดา บางคนเรียกเออมีชื่อเล่นไม่ใช่ไก่ฟ้านะคะ ชื่อเล่นหนึ่งแต่ตอนเรียนชั้นประถมเนี่ยเพื่อนคนนี้จะเป็นผู้หญิงชื่อจริงชื่อชื่อจริงชื่อเล่นเหมือนกันคือชื่อหมูก็ชื่อจริงก็เหมือนกัน แปลกเนาะคนกับเพื่อนอะทั้งชื่อจริงชื่อเล่นอะถึงเวลายมพบาลอะตรงนี้เรื่องตลกตลกนะเล่ากันแต่แต่เรื่องจริงที่ไก่ฟ้าคิดอยู่อะกลัวเด้ ได้แบบไม่ต้องหันมาอะไรเงี้ยก็จะเรียกฮามูฮามูนะ หมูหญิงหมูชายก็เป็นฮามูไปซะแล้ววิชุรดาก็จะเป็นบางคนเพื่อนที่ชื่อเล่นชื่ออะไรเงี้ยไปเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวตอนชื่อจริงอะ ตอนโตแล้วยี่สิบเอ็ดนะไปเปลี่ยนชื่อ เพราะกลัวไง เนี่ยเปลี่ยนแค่ชื่อเดียวเนี่ย ประจุไฟฟ้า สายไฟฟ้า หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เราพอมาทำงานมาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่ชื่อจริงไม่เหมือนนะนี่เขาเป็นผู้ชายพอตอนมาทำงานแต่ชื่อเล่นเหมือนกัน นะ ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยมาคิดนะตอนนั้นน่ะกะว่าถ้าอายุยี่สิบเมื่อไหร่วิชุลดา วิชาลดุเป็นไงเพราะไหม เพื่อนคนนี้เขาก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้วฮะ เขาน่า